ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดี FC บ้านแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านและก็ FC หนุ่มแสงทองฟินแลนด์ครับวันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอหนองพอกนั่นเองนะครับเมื่อนี้เป็นงานนะครับ งานนอกงาน กลางแจ้งนะครับ วันนี้ก็มี stream live อีกหนึ่งวันนะครับ stream live ตลอดก็คือวันนี้เถิงน้องเถิงมา stream ให้เรานะครับ เครื่องเสียงมีผมตอนนี้พร้อมแล้วนะครับหน้าเวทีก็พร้อมแล้ว ระบบเครื่องเสียง ระบบไฟตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งหน้าเวที นะครับ ตอนนี้ว่าถึงไหนแล้วระบบจอ ระบบเครื่องเสียง ระบบจอตอนนี้ยังเหลือนะครับ ได้ประมาณ 90% นะครับ แต่ระบบเครื่องเสียงนี่ตอนนี้คือเสร็จแล้ว แล้วก็ lighting หรือไฟก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรายางไปเบิ่งพี่น้องว่า ทีมจอฮอดไสและบนเวทีเป็นไงบ้าง เนาะ โอ้เสียงยังเป็นเสียงยังพี่น้องสิล่ะบุญบ้านเฮา เนาะเมื่อก็สิเป็นเสียงกันอยู่จังซี่ล่ะ เดี๋ยวพากันไปเบิ่งครับ ปั้นระบบไฟนี่ ยังนะวันนี้เสียงเครื่อง <laughs> ยังไม่ได้ปั่นนะ เราขึ้นไปเบิ่งนะครับ ว่าระบบเป็นไงหลังเวทีเป็นไง นะครับไปครับพี่น้องว่าระบบเครื่องเสียงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเป็นตู้กิฟโลเบสนะฮะ21 นิ้วเทิร์นโปรนะฮะ กลางแหลม Armature Sound Light Sound ซื่อๆเสมออันเฮียเราเปลี่ยนแล้วนะครับ สวัสดีน้องโกกีครับคนสวย สวัสดีน้องเค สวัสดีคนสวยที่สุดในโลก
สามสาว
คืออะไรคะ
มาเมืองไทยแล้วร้อนมาก
เอาแต่ก่อนนี้อยู่ไหนอะ
ต่างประเทศค่ะ
ประเทศอะไรลูก
แม่การจากสวีเดนค่ะที่ให้มาอะไรเราตลอด
โอ้ โอ้นี่เหรอแม่การน่ะโอ้
แม่การจากอินเดีย
<laughs> ไปเบิ่งระบบทางด้านต่อนะครับพี่น้อง เซตด้านหลังตู้ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ นี่ ขับตู้ละ2ใบนะครับ ขับตู้ละ2ใบ นะครับ น่าจะเหลืออยู่ที่4 โอห์มนะฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งเรื่องกันพี่น้อง หลังเวทีเราก็จะอยู่ประมาณนี้ อยู่กันเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องเสียงเครื่องนี้ว่า นะฮะว่าตอนนี้ เสร็จหรือยัง ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ Power นะครับ เป็น Walk 15 ทั้งเซตเลยนะฮะ Walk 15 นะครับ Walk 15 ทั้งเซตเลย มอนิเตอร์ front หน้า4ใบ จานบิวกำลังตั้งกองใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ ฝากตังค์เร็วสิพาไปซื้อส่งเร็วๆ ตอนนี้ เตอร์นะฮะ
ได้อาจารย์
10 11 12
พิซซ่าได้บ่
11 12 ต่อ main หลักนะครับ ไปที่ ไลฟ์สดนะฮะหรือ stream นั่นเอง <coughs> สัญญาณออกจากมิกเซอร์นะครับผม แล้ว ลุซี่ไปไหนลุซี่ เนาะ <laughs> ไม่ทางพี่บิวบิวไปพี่ไปพี่ โอเค ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับพี่น้องแล้วล่ะ เรารอแต่เครื่องปั่นไฟแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้รอทางเพิ่นสตาร์ทเครื่องปั่นแล้วก็เหงาได้เลยนะครับ เดี๋ยว ตอน sound check เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ จักเสียงยังเป็นเสียงยังพี่น้อง ผมย่านติดเหลืองอยู่ดอกคลิปนี่ เพราะไม่รู้เพลงอะไรต่อเพลงอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับไป เดี๋ยวรอหนางานพี่น้องไปมือนี้นะครับ ทีมงานขายบัตรหน้าประตูรู้สึกว่าจะเป็นคุณแม่แอน นะครับ อ้าวสวัสดีคุณแม่แอนนะครับ โอ้คนสวยมาขายบัตรเองเลย อะไรประมาณนี้ นะครับไม่ใช่แค่อนุมัติแล้วก็ขายอันนี้นะขายตั๋วหน้างานก็ขายนะคะ
เป็นได้ทุกอย่างให้เธอค่ะขายออนไลน์ด้วยนะคะ
เป็นได้แล้วค่ะ ตอนนี้ค้างเท่าไหร่
239แล้วนะคะ
โอ้
ไปอนุมัติค่ะ
หนุ่มไม่ได้อนุมัตินะจ้าตอนนี้จ้า เพราะทำงาน เสียงนี้ เยอะอยู่มาทันนะครับโอ้ เอา ไม่แอนหนวกหูแท้ๆเลยอยู่นี่นะ
เป็นอย่างไม่อนุมัติหนานะ
จ้าแก้วนะครับ ไปรอต่อพี่น้องไปรอต่อ นะครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ตอนนี้
ท่าน
เป็นการเปิดงานเปิดการครับ
สวปนะครับ
ของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองในอำเภอนะครับเนาะ
และก็ที่สำคัญครับ แม่งานใหญ่ของบุญประเพณี อำเภอหนองพอกของเรานะครับ ซึ่งจัดโดยเทศบาลตำบลหนองพอก
ตอนนี้คนท่านได้เขามาหลายครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เวลาแค่ 2 ทุ่มนิดๆนะครับ
ด้วยงบเทศบัญญัติการจัดงานงบ 400,000 บาทนะครับ
2 ทุ่มนิดๆคนก็เลยยังไม่เข้ามานะครับ
ขอเสียงตบมือให้กับท่านนายกนิรมนชื่นตาครับได้พบปะกับพี่น้องและก็ ต้อนรับพี่น้องเข้ามาเที่ยวงานครับ
รอสักพักนะครับรอให้คนเข้ามานะครับ
เรียนท่านปลัดนรานนท์พลซื่อนะคะแล้วก็คณะทีมงานจัดงานเฮาทุกท่านนะคะ
ตอนนี้ผู้ใหญ่กำลัง เปิดการเปิดงานนะครับพี่น้องครับ
ดิฉันนางสาวนิรมนชื่นตานายกเทศมนตรีตำบลหนองพอก
ป้ายไฟอยู่บ่อยู่บ่ออกพี่น้องเอ้ยจะเป็นหยังงูนี่
ก็ขอต้อนรับ
ตอนนี้ป้ายไฟด้านบนนะครับว่า
พ่อแม่พี่น้องเฮาทุกท่านนะคะ เข้าสู่เวทีเข้าสู่ประเพณีบุญบั้งไฟ
นอหนูสระแอล่อลิงนะครับมันไม่ออกนะครับไม่รู้มันเป็นอะไร
ประเพณีที่มีแต่ความสุขความสนุกสนานของพ่อแม่พี่น้องเฮาชาวอำเภอหนองพอก
นะครับ นี่คือบรรยากาศกำลังเปิดการเปิดงานนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาเบิ่งไปเรื่อยๆครับว่า
ดิฉันขอเรียน พ่อแม่พี่น้องจังสี่เด้อค่ะว่าการจัดงานครั้งนี้
เป็นอย่างไรคนสีหลายสักไหนรอดูครับผมรอติดตามจ้าทุกๆคนงานนะครับพี่น้องเราจะเดินทางกันต่อไปใส่อาจารย์เต้ยเฮา
เฮาจัดอยู่บนมาตรการ ป้องกันและ
อุดรธานี <coughs> ชีวิตหมอลำแดนเซอร์ <coughs> คนพากันมีบุญหยังนี่คือพากันนั่งกินข้าวเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะเป็นจุ่มใช่ไหมแอน ฮะมีบุญบ่คะ บุญหยังคะ <laughs> แม่นบ่โอ้ยเนาะ แซ่บบ่ บุญนี่ยังคะคือมานั่งกินเลี้ยงหนาเซเว่นนะค่ะ
อ๋อสมพ่อไหม
อันนี้ว่าถามตรงนี้ กินอย่างเดียวบ่ปากบ่เว้าห้าหยัง
ต้องพูดเลย ซื้อน้ำฝากน้องด้วย
มีหยังนะ
ซื้อน้ำหวานฝากน้องด้วย
น้ำตาลมันบ่ โอ้ยตามเลย
ซื้ออาหารหมาฝากนางด้วย นางบอก อ๋อไม่ใช่ อ๋อซื้อน้ำหวาน
น้ำหวาน เออโอเค
ได้ยินว่าอาหารหมา
ได้ไหม
นึกว่าอาหารหมาแต่ยินว่าอาหารหมา
ได้ไหม โอ้ยเนาะไม่ได้กินอะไรเหรอ
หนูกินมาม่า
แซ่บบอ
แซ่บ
เอากินคนพวกนี้แบบแซ่บๆแล้วเอาแบบแซ่บๆโอ้เอาแบบแซ่บๆที่สุดเอา
ขอเขากินด้วยนี่ ไอ้ขอยิ้มยิ้มเลย
ได้เนาะ โอ้ย พี่น้องครับเช้านี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเคสไม่รับนะครับเดี๋ยวสิหาผมเมกเนี่ย ไม่เมกนะครับ วันนี้ก็คือเก่าเลยนะครับนี่แหละแบบนี้แหละ เคสไม่รับก็คือนี่แหละ นะครับโกโก้นะครับตอนเช้าๆพี่น้องครับ ก่อนไปทำงาน ทุกเช้านะครับโกโก้ แล้วก็กาแฟเลยต่างนี่ วันผมเมกเอาเด้ เนี่ยกินที่เดียวทุกเช้าเลย ก่อนไปเฮ็ดงานนะครับ นี่กาแฟหนึ่งก็ได้กาแฟกับโกโก้นะฮะ แล้วก็น้ำร้อนลงไปนะครับเต้า ความจืดความเค็มนี่แล้วแต่เฮามักเพราะว่าอย่างคนมักจืด แต่ผมก็มักค่อนข้างจะเข้มแน่ เนาะ นี่ก็แค่นี้แหละ คือผมเนี่ยมักแบบว่า เค็มๆจังหน่อย มาเค็มๆจังหน่อยเพราะว่า มันค่อยได้อรรถรสในการเวลาเขากินแล้วมันค่อยข้นดีมัน นึบๆดีนะแต่ว่าบางคนมักจืดๆก็ใส่น้ำหลายๆแต่ของผมนี่คือนี่แหละ ไม่น้ำร้อนน้ำไม่ร้อนมากนะพี่น้องผมกินแบบน้ำอุ่นๆพอดีแบบบ่ร้อนนะ ร้อนแล้วผมขี้คร้านเป่าเนาะนี่ นี่ไงนี่ในนี่ในนี่ในอันนี้คือย่างหมูเศร้านะครับพี่น้องโกโก้กับกาแฟ คือทุกเช้าดื่มนะครับโกโก้1ซองกาแฟ1ซองนะครับแต่ตอนเย็นก็เหมือนเดิมตบท้ายด้วยดีท็อกพราชามิ่งก่อนนอน นี่เนี่ยผมมาคนๆเห็นว่าพี่น้อง และน้ำอุ่นๆไม่ใช่น้ำร้อนมากเลย แซ่บ บัดที่นี่ละ จากตรงนี้ไปเนี่ย จนมาฮอด บ่ายหรือบ่ายสามหรือซ้ำไม่มีอาการหิว อยู่โตอิ่มแซ่บ นะครับ บอกกันเลยว่าอิ่มแล้วก็แซ่บ นี่แหละครับ แต่ว่า พี่น้องต้องดูเขาของน้ำทั้งน้อยก่อนนะก็โอเคนะครับนี่นะครับเคล็ดไม่ลับ ไม่ใช่ผมเมคแต่ว่ากินจริงๆทุกเช้าตกเย็นมาต้องกินตรงนี้โอเคเคล็ดลับนี่ซ้ำนี่ครับผมขอบคุณครับ